คุณเชื่อไหมว่าคนบางกลุ่มในอินเดีย แค่เกิดมาก็ถูกห้ามนั่งโต๊ะกับคนที่มีวรรณะสูงกว่าแล้ว หรือแม้แต่แค่เงาของเขาก็ถูกมองว่าสกปรกเรื่องนี้ไม่ใช่แค่นิยาย หรือในอดีต แต่มันคือระบบวรรณะที่ยังฝังรากในอินเดียจนถึงทุกวันนี้ ระบบวรรณะมีต้นกำเนิดมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูเมื่อ 3,000 ปีก่อน โดยเชื่อว่ามนุษย์เกิดจากส่วนต่างๆของพระพรหม 1. วรรณะพราหมณ์ นักบวชหรือปัญญาชน 2. วรรณะกษัตริย์ นักรบหรือผู้ปกครอง 3. วรรณะแพทย์ พ่อค้าหรือเกษตรกร วรรณะศูทร คนรับใช้หรือคนงาน แต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือ จันทรา คนที่ไม่มีแม้แต่วรรณะ หรือผู้ที่ต้องห้ามแตะต้อง ถูกมองว่าเป็นมนุษย์ต่ำสุดในสังคม ถูกบังคับให้ทำงานสกปรก เช่นเก็บขยะ ล้างส้วม เก็บศพ แม้ในปี 1950 อินเดียจะประกาศยกเลิกระบบวรรณะตามกฎหมาย แต่ในทางปฏิบัติการเลือกปฏิบัติยังคงอยู่ เด็กวรรณะต่ำถูกแยกโต๊ะกินข้าว วรรณะสูงบางพื้นที่ยังไม่ให้คนจันทราแตะน้ำในบ่อสาธารณะ การแต่งงานข้ามวรรณะยังคงผิดธรรมเนียมจนเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมมากมาย คุณคิดว่าคนเราควรจะถูกตัดสินจากวรรณะที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดไหม